ครับวันนี้เรามาดูการต่อตู้ ควบคุมระบบไฟฟ้ากันนะครับ ตู้นี้จะใช้ในการควบคุมการทำงานของ พัดลม จำนวนสี่ชุดนะครับ ดูการทำงานการติดตั้งตู้ควบคุมอันนี้ตู้ควบคุมขนาดตู้ก็คือ เนี่ยฮะสี่สิบสี่เซน คูณด้วย หกสิบเอ็ดเซนนะฮะคือไซส์ของตัวตู้ เวลาการติดตั้งนะครับหลักง่ายๆนะครับตามสรีระของคนไทยนะครับโดยปกติก็จะสูงกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ นะครับฉะนั้นเวลาการติดตู้ไฟเนี่ย อิงโดยมาตรฐานตามสรีระ ของประเทศไทยนะครับ ส่วนท่านใดที่จะไปทำงานประเทศอื่นก็ไปอิงความสูงของ ประชาชนประชากรของประเทศนั้นๆไปนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างของประเทศไทยนะครับผมอิงการทำงาน ง่ายๆเคล็ดลับก็คืออิงที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบคือวัดจากพื้นดินจากพื้นดินเนี้ยวัดจากพื้นดินมา ขึ้นไปนะฮะขึ้นไปในตำแหน่งที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะนี่คือเส้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ เวลาติดตั้งตู้ให้ขอบของตัวตู้ควบคุม control ตัวเนี้ยไปชนที่ตำแหน่งหนึ่งร้อยแปดสิบ เวลาเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับการควบคุมการกดปุ่มอะไรต่างๆมันก็จะสะดวกสบายมันก็เหมาะสมกับสรีระของคนไทยนะครับ นี่เราก็ใช้ระดับระดับน้ำ ในการวัดนะครับว่าวัดจากพื้นดินขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ใช้ระดับน้ำ ปรับ นะเพื่อได้ระดับน้ำแล้วก็แบ่งซ้ายขวาแล้วก็ติดตั้งตัวตู้ ส่วนตัวตู้ตัวนี้ใบนี้นะครับการทำงานก็เป็นดังนี้อธิบายง่ายๆนะ อันนี้ตู้เป็นตู้ควบคุมอัตโนมัตินะฮะมีการควบคุมการทำงานแบบ สั่งเปิดสั่งปิดโดยการปุ่ม start คือเปิด stop ก็คือปิด เมื่อกด start ปั๊บนะปุ่มสีเขียวนี้ก็จะทำงานก็จะสว่าง นะครับเมื่อเรา stop นะครับกด stop ปุ่มสีแดงก็จะสว่างนะครับปุ่มพวกนี้ก็ดับไป ในขณะเดียวกันนะฮะในฟังก์ชันแรกเนี่ย ถ้า การทำงานของมอเตอร์หรือตัวพัดลมเกิดมีปัญหานะครับ มันก็จะขึ้นไฟสีส้มเป็นไฟ overload เพราะชุดข้างในจะมีชุดควบคุมตัว overload จะมีการทำงาน ควบคุมก็คือพัดลมตัวที่หนึ่งฟังก์ชันที่หนึ่ง ประกอบด้วย overload off run start stop ชุดที่สองนะครับก็เช่นกัน ชุดที่สาม ชุดที่สี่ชุดที่ห้าชุดที่หกนะก็คือตู้ใบนี้จะทำการควบคุมพัดลมทั้งหมดหกชุด หรือหกตู้ หกตัวมอเตอร์ในการทำงาน ส่วนตัวนี้ฟังก์ชันตัวแรกนี้จะเป็นการควบคุมในเรื่องของ voltage คือโวลต์มิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ไฟสามเฟสก็จะมีการเช็คนะครับ อาร์ เอส เอส ที เนี่ยเนี่ย delta star พวกนี้ก็จะเช็คระบบไฟสามารถปรับได้เลือกได้ว่าโวลต์เท่าไหร่นะครับ เวลาต่อไฟที่ถูกต้องไฟก็จะโชว์ อาร์ เอส ที ไฟจะมาลายจะมาทุกเส้นนะฮะ ส่วนด้านนี้ด้านขวามือก็จะเป็นแอมมิเตอร์ ในขณะที่ชุดควบคุมการทำงานทั้งหมดเนี้ยเราจะเปิดทีละตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหรือหกตัวทั้งหมดก็แล้วแต่กระแสทั้งหมด ที่มันวิ่งผ่านตู้ตัวนี้ ใบนี้กี่แอมแปร์นะฮะกี่แอมแปร์ตัวนี้ตัวเลขตัวนี้จะขึ้นนะ จะโชว์จะโชว์ทั้ง voltage แล้วก็แอมแปร์ขณะใช้งานไฟตกไฟเกินดูได้ไหมครับดูได้ที่ voltage แอกกระแสไฟตกไฟเกินกระแสการทำงานที่เท่าไหร่กินไฟมากไฟน้อยเดี๋ยวดูได้ที่กระแสที่แอมแปร์นะครับอันนี้ดูข้างในนะฮะตัวตู้ ตัวตู้ก็ประกอบไปด้วย ชุดควบคุมนะฮะ ก็คือเบเกอร์ตัวใหญ่ main หลัก เบเกอร์ main หลักชุดนี้นะครับหนึ่งชุดนะฮะและชุดในการวัดกระแสนะครับวัดกระแสชุดนี้สามตัวไฟสามเฟสสามเส้น แล้วก็ส่งเข้ามาในระบบนะครับแล้วก็ผ่านพวก Magnetic Overload Control นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกควบคุมมอเตอร์ทั้งหมดหกลูกนะครับก็จะมีการตั้งลักษณะของ อ ความไวนะฮะของ overload ว่าตัดที่กระแสที่เท่าไหร่กี่แอมป์ตั้งได้เลือกได้ปรับที่ตัวนี้นะฮะดูตำแหน่งที่ฟังก์ชันของตัวนี้จะมีปุ่มให้ปรับ แล้วก็เราก็จุดด้านล่างนี้ อาร์ เอส ที แล้วก็ neutral แล้วก็ G นะฮะก็คือต่อไฟเข้าไปสามเฟสสามเส้น อาร์ เอส ที แล้วก็ neutral คือกาวร่วมแล้วก็ G คือกาวดิน กาวดินที่ผมบอกไปแล้วว่ากาวดินตัวนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย นะฮะฉะนั้นตัวนี้ต้องต่อนะครับ ส่วนตัวนี้ด้านนี้ก็จะเป็นพวกโวลต์แอมโวลต์มิเตอร์ แอมมิเตอร์นะครับแล้วก็ชุด selector แล้วก็ lamp คือหลอดไฟโชว์ สถานะ ปุ่ม start stop นะครับกด start กด stop นะครับคือตัวนี้ด้านหลังส่วนด้านหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้